ก็คือว่าถ้าเราจะเอากิ่งไปปลูกราดยาไม่ได้ ราดยานี่มันกิ่งที่เราไปนี่มันจะไม่โต
อืม
เข้าใจไหม
เจ๋งเจ๋ง
เออ
นี่ความลับเขียแทรกเสียง
เราต้องเอากิ่งนี้ออกไปให้ได้ก่อน แล้วพอเสร็จแล้วเราไม่เอาเราไม่สนใจเราจะเล่นลูกแล้วทีนี้พอออกเขาเอาออกใบเทสลาดราดยาเลย นี่ก็นี่เขาต้องเป็นขั้นตอน
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวทาบก่อนเพราะนั้นลาดเอาไว้ทีหลังก่อนใช่ไหมพ่อ
ไอเรื่องยาไอเรื่องราดปีนี้หมดหวัง
โอเค
ต้องทาบกิ่งออกไปให้ได้
ต้องทาบก่อนเอาทีละอย่าง
ถ้ากิ่งมันแค่เดือนเดียว เดี๋ยวก็ลาดได้
เดือนอะ
เดี๋ยวก็ลาดได้
ไม่เดือนเดียวเนี่ยทีนี้ว่า
ไม่ใช่ลุงวัน ยาที่ราดมันยังไอ้นี่อยู่
อ๋อไม่
ใช่ไหมพ่อ
มันยัง
อ่า
ยาที่ราดเนี่ยมันสะสมเป็นปี
ลุงต้องปล่อยเป็นปีอะลุง
เขาเรียกว่าไอยาราดตัวนี้ไม่ให้มันเจริญเติบโตเข้าใจไหม คือตะกัดรากกัดอาหารเราก็
ลุงราดไปแล้วเนี่ยลุงต้องรอมันหงอยประมาณปีนึงอะ
ต้องปีแล้ว
พาปี
มันจะต้องแตกใบเนี้ยแตกใบนี้ขึ้นมา เพราะเราก็รออีช่อนี้ให้มันเทสลาดพอเทสลาดเราถึงจะราดยา
งั้นลุงต้องเลือกจะเอาทาบก่อนหรือราดก่อน
ต้องราดก่อน
นั่นมันมีเขียวเสวยกับไอ้มันขุนศรี
โอ้ มันขุนศรีก็เคยสอนดีนะ
เออ
เอาแกมได้แกมเข้าไปในเนี้ย โอ้มันขุนศรีนี่ดี
นี่ลุงเอาตัวพ่อหนูมาเลยมาทาบให้แล้วลุงไม่ต้องซื้อกิ่ง
ใช่
จริงลุง
แล้วผมพอผมมีตอป่ามี
พ่อพร้อมค่ะ
ยงพยางเรียบร้อย มันพร้อมอ่ะนี่เราบอกกันกงๆว่าเราจะบอกว่าอากาศมันดีนะถ้าอากาศไม่ดีต้นไม้เยอะๆไม่ได้เรื่องนะ
โล่งอ่ะ
โล่งนะอากาศดีไง
มันเป็นนาแล้วก็มายกนะ
แล้วพอ ปีสองปีแรกเนี่ยนะเย็นใจได้ ถ้าลงใหญ่เท่านี้นะได้ลูกดีเพราะอะไรรู้ว่าข้างๆนี่มีใครเราโล่งคนเดียวโอ้โหเรียกว่าใครทำก่อนรวยก่อน
พ่อใช้สูตรนี้อีกแล้ว นี่คือเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆนะคะที่เรานำมาฝากคุณนะว่าการที่คุณนะคะมีที่ปรึกษาหรือ consult ส่วนตัวเป็นพิเศษนะมันจะช่วยลดประหยัดเวลาแล้วก็เงินในกระเป๋าของคุณไปเป็นอย่างมากแต่ก่อนนี้มันอาจจะไม่มีปัญหาอะไรแต่สมัยนี้ที่ดินมีมูลค่าทรัพย์สินอย่างมหาศาลคุณจะมองข้ามไม่ได้เลยและถ้าคุณต้องการเคล็ดลับพิเศษขนาดนี้ inbox มาที่เกษตรมนตรีสิคะเราเป็นที่ปรึกษาชั้นดีเกี่ยวกับเรื่องที่ดินให้กับคุณจำคุณไว้นะคะที่ดินคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดที่เป็นของคุณคุณจำเป็นเหลือเกินที่ต้องจัดการและดูแลมันอย่างคนมีค่าค่ะ
บางครั้งการจะเดินหน้าหรือถอยหลังไม่ได้อยู่ที่ขาแต่มันอยู่ที่ใจ เมื่อคุณหกล้มจงเดินอย่างระมัดระวัง เมื่อคุณพลาดพลั้งจงอย่าหมดกำลังใจ หากยังมีกำลังจงอย่าหวังพึ่งใคร ต่อหน้ามันคือน้ำใจ ลับหลังคือหนี้บุญคุณ